แซ่บแล้วบัดนี้แซ่บคักๆ
ล่ากูโดนยืนใช้ตัวประตัง <laughs> ใครมีเวีย
เอาไอ้ฟาร์มคิดว่าเว้าลิ้นๆเขียนให้กันแท้ติ <laughs> นี่น้องอาเซ็งเอาตีนซินเด้อเด้อ <laughs> เดี๋ยวไอ้ฟาร์มเห็นหมดได้
ฮะ
คุณอุ้ย
ไอ้คนนี้ก็จะจะติดฟัง
อย่าเฮ็ดแม่ ตกใจหมดแล้วนะ
เบายังคอยบ่มีแบบนี้
ว้าวอาเซ็งว่าน่าแซ่บว่าซั่นน่าแซ่บก็กินไปเลย
เขาเจอว่า
อันนี้ก็น่าแซ่บ
อืม
อันนี้แห้งน่าแซ่บอันนี้นะ
จ่อย
<laughs> อันนี้แห้งนะ
เดี๋ยว
เบิ่งปากเบิ่งปากน่าละเบิ่งแก้มอยู่ <laughs>
ตะวันตะวัน อืม คุณ
นี่น้องอาเซ็งเอาตีนซินเด้อเด้อ <laughs> เดี๋ยวไอ้ฟาร์มเห็นหมดได้ มื้อวานนี้ผัด
นั่นแหละคอยน้องสองแหละ
อันมื้อวานนี้ผัดแม่นนาลาเนาะบ่อยากไปนำเฮาเนาะมื้อนี้ผัดแม่นปะตังบ่มาโอ้พวกเจ้านี่เป็นหยังกันว่าบ่แม่นปะตังเครียดให้นาลาติ
เครียดแล้วคอยเด้
เออ
ตั้งเครียดแล้ว
ปะตังต้องเครียดให้นาลาแหละ <laughs> ถ้าปะตังบ่เครียดให้นาลาปะตังต้องมาแล้ว มีผักด้วยเด้นาลาผักในตู้เย็นหั่นน่ะเอามาใส่เนี่ยน้องอาเซ็งแท้มาทุกงานเนาะอาเซ็งเนาะ
อืม
<laughs> บ่มีการเครียดติได้กินแล้วก็พอ
คอยบ่มีการเครียดเลยนะ
ค่อยบ่มีการเครียดค่อยถือกับทุกคนเนาะ
อืม
บ่ยอกซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อน้องปะตังเพิ่นบ่ว่างเนาะเพิ่นกลับไปเอาชุดกีฬาเพราะว่าตอนแรกมีแข่งกีฬาว่าซั่นก็เลยได้กลับบ้าน
คอยสิเอาเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เอาเผ็ดเผ็ด
เออเฮอนาราหายเลย
<laughs> เอาจัดไปจักแม่นนาลาให้หรือว่าแม่เอ๋ยฟาร์มสิให้อยู่
<laughs>
<laughs> คันบ่อยากใส่ผักกาดขาวใส่กะหล่ำอยู่ไหนหั่นนี่นั่นล่ะ
เออล่าเจ้า
โตยอดกะหล่ำหั่นนะ
กะหล่ำปีเนาะ
โตอันเป็นยอดกะหล่ำน้อยๆหั่นน่ะเห็นอยู่บ่
เจ้าเดี๋ยวก็เจ้าเลยเจ้ากะหล่ำปีแล้วอีเอเจ้าเรียกท่านน้อยอย่างไร
เบิ่งโอ้โห
ตัวน้อยนี่นะ
บ่เผ็ดในหูไปเอออันนั้นแหละ เธอจงใจฆ่าใครหรือเปล่าน้องอาซิง
ใครตัวประตังใครมีเวียก
เอาไอ้ฟาร์มคิดว่าเว้าลิ้นๆเขียนให้กันแท้ติ
บ่ฮู้
<laughs>
คอยบอกว่าประตังเครียด
เรา
แล้วประตังเครียดแล้วประตังบอกว่า
เราบอกว่าเรามีเวียกซื่อๆเราก็ไปเอาเสื้อผ้า เราก็ไปเอา
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้คอยสวนไปที่นั้นนะคะเดแล้วก็ คอยมาสวนเลยคอย
<laughs> นั่นล่ะบ่ส่วนเลยย้านปะตังเกลียด
คอยแล้วเว้ย ไปสวนแล้วประตังว่าเจ้าสวนคอยไปสวนเจ้าเจ้าบ่ไปแล้วว่าเจ้าสวนคอยล่ะ
ค่อยบ่ไปแล้ว มื้อวานนี้น่ะเห็นอันเจ้าหัวๆกำลังคั่วเป็ดแล้วหัวๆอยู่หั่นน่ะแล้วเขาพากันหนีมันน่ะเจ้าเฮ็ดหยัง
พาเป็ดกินอยู่โรงเรียน
<laughs> ได้กิน
กินเบียร์ตื้อ
ได้กินแท้อยู่ว่ะ
กินใครกลับก่อนมาเด็ก
อ๋อกลับก่อนเราบ่ทันกินเนาะ
ข้าอะไรจ้ะ แม่แต่ไอ้สั่ง
แซ่บแล้วบัดนี้แซ่บคักๆ
那我多人进哈。啊，เขาตัวชีหางเฮ้ยไปไหนน่า
เป็นจั่งใดหาเซ็งซี่มึงดู
ซิมแล้วยังไม่อยากให้อีเบีย
เอาคือตักมักเผ็ดออกซะนะใส่ว่าเฮ็ดเผ็ดๆดิ
นั่นนะว่า
น่ารักกินบ่ได้ <laughs> แซ่บต้องเค็มก่อน ถ้าเรายังบ่ทันใส่หยังน่ะต้องเอาเค็มๆก่อนเนาะน่ารักเนาะ
จำไว้ภาษาอะไร
เอาก็บ่ฟ้าวเทื่อแล้ว <laughs> ก็บ่ฟ้าวเทื่อแล้ว ถ้าเราใส่เครื่องของลงไปก่อน เราค่อยอันนั้นน้ำฟดแล้วบ่นั่นละ
ประเทศนะเป็นตอน
โอเค ใส่เบิ่งดู
ใช่เนาะ
ใส่หนึ่งอันเบิ่งก่อนดู ทอดอันนี้นะ ทอดอันนี้กินกับตำอ้าวโยนจนกลายไปแล้วตำแม่อยู่หม้อน่ะยกหม้อมาตักออก โอ้ ได้แล้วนี่ ได้แล้วนั่นละ เอาใส่เลย เอาใส่แล้วก็คนๆเนาะ
ใช่แล้ว
คนๆเอาอันนั้นมาคน
น่าน่าจะจะใส่ช่องมาตะโก้ เดี๋ยวเราก็
เอาไปเทออกเลยน้ำมันนะเออเอาไม้ทู่คีบเอาไหมเอาสิ เอาอ่างด้วยฟาร์มความมันมาให้นั่นละ ว้าว คักๆๆเนาะนั่นละเนาะ <laughs> ถอดเธอได้มันเธอนั้น
妈妈，哎，这叫这个啥呀？โอเคเดี๋ยวหมอเดี๋ยวเจ้าหน่อ
ตัดมาทางนี้ทางนี้เฮ็ดหน้าที่ตำเนาะ บ่วงก็ยังมีเด้อเซิงเพิ่งเด้ไปเอาบ่วงกันเด้ท้าเอาลูกซีนนะ
อืม
นี่ ทำเส้นข้าวเปียกเด้อทางนี้ ทางนั้นทอดทอดขนมกับ กินกับข้าวเปียก แซ่บๆอืมใส่อีกก็ได้ จัดไป
อะไรนะ
อ่า
โอ้อันนี้
คุณอุ้ย
นี่คือเราจะ
อย่าเฮ็ดแม่ ตกใจหมดตลาด
ฟังยังเคยบ่มี
<laughs> นี่ นั่นละเฮ็ดอันนี้แหละอื้อออกมาเลยฟาร์มเกือบแลนเมื่อกี้นี่นะ
แบบนี้
ว้าวซึ่งว่าน่าเสพอ่ะสัน่าเสพก็กินไปเลย
เดี๋ยวเราเจอแล้ว
อันนี้ก็น่าเสพ อันนี้แห้งน่าเสพอันนี้นะ
หน่อย
<laughs> อันนี้แห้งน่าเสพอันนี้นะ อืม
กินเด้อ
แซ่บแท้วะ อืม
ไปยากกันนี้
เอาเสียงกรอบกรอบแบบเมื่อกี้ เอาเสียงเอาเสียงกรอบกรอบเมื่อกี้อีกไหม
ร้อย รอเถอะ เราดูล้อ ดูล้อ ว้าว
อืม ชิมเบิ่งฝีมือ
ชิมเหล่า
เอาเสียงมึงเนาะ
อยู่ ติดกันแล้ว
อืม ว้าว แซ่บหลาย
นัว
<laughs> เบิ่งมือละ <laughs> ย่านเข้าบ่ฮู้ว่าเฮ็ดกินตินั่นละ <laughs> เอาเสียงได้ชิมฝีมือตัวเองมึงเนาะเป็นแนวใด แซ่บอยู่บ่
แซ่
อืม
จะรอแบบซ่อ
สุดยอด
เอ๊ะไร
เบิ่งปาก เบิ่งปากนั่นละ เบิ่งแก้มยุ้ย <laughs> แก้มย้วยแก้ม แก้มย้วยเขาเอิ้น แบบ <laughs> ข้างนี้แกทางนี้บ่กล้าย้ำเลยทวงนาล่าแก้มย้วยบ่กล้าย้ำเลย กินไปกินมาเผ็ดเนาะ เนาะนาล่าเนาะเผ็ดขนาดเลย
ก็เป็นแบบเดี๋ยวกันนะ อืม อืม